มีซูมมีมึง มีบอส
ผมหล่อมากนี่คือใครอ่ะ
โฟก
น้องน้องชื่ออะไรนี่คือบอสปะ
ใช่
ยังยังยังเรายังไม่เข้าเลย
อ่ะน้องน้องชื่ออะไรนี่คือใครวะเนี่ย
อ่ะอันนี้ก็เสียละน้องๆชื่ออะไรนี่เสียละ
น่าจะเสียแล้ว
เฮ้ยอ๋อไอเสีย
เออใช่ กูรู้
อ๋อ
กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วอ่ากูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ไอ้เหี้ย เอ้ยเพิ่งเก็ตไอ้สัตว์เลย
ไอสัตว์ไอ้กูเพิ่ง get ไอ้เหี้ยอะขำเลย
<laughs> มึงต้องมีเกร็ดเชื่อมโยงในหัวบ้างดิ
ไอ้เหี้ยไม่ตอนแรกกูก็นึกว่าใครอ่ะเอ๊ะ
ไอ้เหี้ยเพิ่งเก็ตไอ้ ชื่ออะไรดีแม่ไอ้เหี้ยเพลงประจำตัวมึงไอ้เหี้ยไปเลย
ชอบสีอ่ะเรามาอันนี้แค่นี้ใช่ไหมครับ
อ่ะแค่นี้แหละไปเลยชอบส่งชอบสีก็ไอ้บอสนั่นแหละ
เอาสตาร์ทเลย โอเคครับผมอ่ะเริ่มเลยครับ
เหี้ย น้องชื่ออะไร ชอบอะไรอวัยวะ
ชื่อผมปกติสุดละ
ชอบอย่าขยี้ตัวเอง
เฮ้ยต้องตั้งโจทย์ป่ะ
เออ เออใช่
ใช่ป่ะ
อ่านี่แล้วกันล่าสุดเลยเอาประเด็นหน่อยต้องมีคอนเทนต์ต้องคุณครับตอนนี้เราทำคอนเทนต์อยู่นะครับดังนั้น
โจทย์อะไรดีวะ
แค่แค่ชื่อที่กูส่งไปก็คอนเทนต์ละ
อ่าลอง เดี๋ยวนะแป๊บนึงลืมเออ
ไม่รู้ว่ารู้จักกันไหมด้วย พิมพ์ไปก่อน
อ่าพิมพ์มา
เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวนะกูวาดตัวนี้ไม่กูเออกูเอ่อไม่รู้จัก
ใคร
คือรู้จักชื่อนะแต่วาดไม่รู้วาดไงอ่ะ อ่าเอาเอาจอดเอ้ยทุย
ใครใครโยนมาไอ้สัส
อ่าเอาเอาตัวนี้เอาตัวที่ชื่อชื่อเดียวกันรู้จักแล้วกันอ่า
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยพี่มันสนุกอะพี่
แม่งเอ
เฮ้ยมันส้นุกจริงๆเยอะพี่
ย แล้วกูต้องมานั่งวาด
ไปปะ
อ่าตอนนี้
เหี้ย
What the fuck ตัวนี้วะแป๊บหนึ่ง
เริ่มย้อนกลับไงอ่ะ Control Z ได้ปะเอาได้นี่วะ
เนี่ยนะย้อนกลับตรงนั้นอ่ะ เชี่ยวาดไงวะไอ้สัสวาดคนไม่เป็นเฮ้ย
อ๋อโอเค
วาดยากอะไม่ค่อยถนัดเลย
Baby. Sassy. Man, I'm pretty.
อะไรครับเนี่ ย
What the fuck อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยอืมเอ่อต้องตอนนี้ต้อง ต้องเป็นการตีความใช่ไหมโอเคได้ปะอ่า
อะ
อ๋อนี่แล้วกันรู้แล้วกูพิมพ์อย่างนี้แล้วกัน
ใครมันว้าวโอ้ มีสิ
เดี๋ยวดิ
รูปเขาหันข้างนั้นน่ะกูทำตามได้แค่นั้นแหละ
เออ
เฮ้ย
โอเคจบเอ้า
เฮ้ย รูปเขาหันข้างนี่คืออะไร
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยแป๊บนึงนะนี่ตัวอะไรวะเนี่ย
เหี้ยอะไร ครับเนี่ย
What the fuck อะไรเนี่ย
เออ
เออเชียดเอาจะว่ายังไงดีวะเนี่ยอ่า skill นี่นี่คือ skill ที่มีทั้งชีวิตเลยนะเนี่ย ไม่เคยใช้ skill นี้มาก่อน ตรงนี้กูใช้ iPad ด้วย
อ่ะเสร็จก็ได้อะไม่รู้อะวาดไปละ
ใช้คำว่าเสร็จก็ได้ด้วย โอเค What the fuck อะไรวะเนี่ย
ตัวไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ตัวนี้เอ้ยตัวไอ้ตัวอะไรวะเนี่ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
อ่า งั้นก็
อ่ะมันต้องใช่อันนี้แน่เลย ขนาดมันเขียนมาด้วยนะแต่กูก็ยังจะตีความว่าเป็นแบบนี้แหละ
อืม
แต่ละอันน่าปวดหัวมาก
อ่า
จริงครับ อะไรก็ไม่รู้ครับ
อะไรก็ไม่ทราบได้ครับ
มันจะหมดว่าไหร่นะอันนี้ตาม อันนี้รอบต่อไปรอบสุดท้ายเลยปะเนี่ยใช่ปะ
จริงเหรอ
ไม่รู้ดิเดี๋ยวดูก่อน อ๋อ ไม่ใช่
เห็นตอนนั้นมัน what the fuck
อะไรวะเนี่ย
เชี่ยอะไรครับเนี่ย
โอ้เดี๋ยวกูจะวาดยังไงวะเนี่ย
อยากเป็นเหรอเดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวนะ
来たぞ来たぞあられちゃん。キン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 テキテキテ
เหี้ย
ไม่เอาสีลงไงอะพัดอ๋อโอเคได้แล้ว
อ้าว สีลมคืออะไรอ๋อ
โคตรงง
มันจะมีนะข้างๆไง
เอ้าเดี๋ยวก่อนนะ
สีลม
สีลมอยู่ตรงนั้นไง
อ๋อ
สีลมในกรุงเทพ
สีลมทะเลกรุงเทพ
อันนั้น อันนั้น อะไรวะ <laughs> คิดลืมเลย
<laughs> สวนสยาม
สวนสยามเออ What the fuck
てんてんピピピピプペポガチャも夢の爆弾打ち明けろ。お日様ニカニカムセサ。
อยากรู้บ้างเลยที่มาที่ไปรูปแรก
เหี้ยพ่อเป็นอะไรวะ
เอาหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้หมดใกล้ขอขอให้หน่อย
เออเซียววิเซียววิ
เออ อ่า โอเค ได้แล้ว น่าจะได้แล้ว อ่ะสดก็เสร็จมา <coughs> โอ้ยมันมันมันเมื่อยมืออย่างงี้มันเมื่อยมือยิ่งเหมือนเล่นเกมยิงเลย เอาละได้เวลาแล้ว Auto off voice over off โอเค
เหี้ยเอ้ย
เชียใครเขาละตั้งมา
beginning end โอเค start เลยนะจ๊ะ เริ่มเลยครับ ของเสียบนี่มาแล้ว
อัลบั้มของเสียบ
คีย์บอร์ดระเบิด
คีย์บอร์ดระเบิด
อ่า
ที่ไหนดูดิคีย์บอร์ดระเบิดมันอะ
<laughs> โอ้ยตามเขา
เฮ้ย
คีย์บอร์ดเอ้ย
อยากได้อยากได้อยากได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เชี่ย
ทำไมเหมือนเหมือนรู้ทุกอย่างเลยวะ
ตู้ ไอ้เหี้ยกูว่าแปลกๆแล้วระเบิดอัศจรรย์นั่นไง
ไอ้นั่นไงกูว่าแล้ว โอ้มันอ่าหมายถึง stand อะนะ
เชี่ย
<laughs> มาเป็นผู้
หมายถึง stand
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอัศจรรย์จริง
ไอ้มาเป็นพูดเลย อ่าต่อไป next
จริง
ก็บอกอัศจรรย์ระเบิดอะ
นั่นไงแม่งโจทย์จากโดนี่จริงด้วย โชคดีหาเล็บ
คืออะไรอ่ะ
ทำไมกูไม่เห็นในโจทย์นี้เลยทำไม
จอห์นนี่บาโว
โจนี้
กูไม่เห็น
ไม่รู้จักจอห์นนี่บา
โชคดีหาเล็บ
ในโจทย์นี้
เวอร์เหรอ
ทัน
เย็บผ้าอยู่ไหนอ่ะเครื่องเย็บผ้ากูอ่ะ
จบละ ไอ้เหลือง
เฮ้ย
ขางอเป็นลำเส้น
โอเคไอ้เหี้ยกูเป็นมินเนี่ยนไอ้สัตว์เนี่ยไอ้เหี้ยกูกูเป็นมินเนี่ยนแล้วไอ้เหี้ยละจบละ
ไม่เคยดูอะดิ อะไรวะเนี่ยไอเหลืองขางอใส่แว่นดำสุดที่ไอ
ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยเห็นตัว
เขาดูออกเลยนะ
มิเนียนเยนโด
เหลืองๆอ่ะ เห็นตัวเหลืองๆอ่ะ
ตัวอะไรมึงต้องอ่าน
กูไม่เห็นได้วาดอันนี้เลย
ไอ้ไอ้ไอ้อันนี้
เฮ้ย
อ๋อของกู
เฮ้ย
อีพอตเตอร์ปะเนี่ย
เองนี่หว่า
เฮ้ยคุณไม่คอนเทนต์หน่อยเหรอ
เออเออว่ะ
ทำไมมินเนี่ยนเนี่ย
เออ
อา
เออ
ไม่ได้วาดของ
มุงกุสปุ๊บปุ๊บ
โอเค ต่อไปนะ
แต่ไม่ได้วาดของตัวเอง
เย้
เฮ้ย
อะไรอะไรวะเนี่ย
แย่ว่ะ เฮ้ยไอ้โฟกโคตรหล่อ
โอ เอ็ดโดอ๋อมึงนี่เอ้ยโนนี่นี่เอง
ไอ้เหี้ยเด้อ
อ๋อเฮียกินกัญชา
ไหนผมชอบนักบัญชา
แย่ละ
กูสาบเขียนว่าน้ำเปล่า
เออกูรู้แล้ว
อ๋อมันคือรูปนี้เหรอ
โอ้
แสดงว่าคนตั้งโจทย์
บ้านดู
แสดง ว่าคน
what the fuck อะไรวะเนี่ย
แสดงว่าตั้งโจทย์นั้นแม่ง
วาด
โทษ
ไอ้เหี้ย
แค่วาดปุ่มเฉย
อะไรวะเนี่ย อะไรวะ
กูคิดว่ามันเป็นบ้านแล้วเขียนดีดอะไรสักอย่างกูเลยคิดว่าอ๋อมันน่าบ้านดีดออกอะไรสักอย่าง
อ่ะโอเคงั้นอย่างนั้นไปต่อเลยนะ
บ้านบึ้มเลยแล้วกัน
อ่า
กูกูใส่กระท่อมไปสัตว์กูทำผิด
อะไรอ่ะโลมาไม่ใช่ปลาอะไรวะเนี่ยผมหล่อมากมึงใช่เสีย
อ๋อ
กูกู
เอามาเอาไม่ใช่เหรอเอาไม่ใช่น้องน้องชื่ออะไรโอเค
เออ <laughs> กูเป็น
โอ้โ
กูเป็นหมา
หมา
นี่ตัวอะไรวะเนี่ย
หโลมาไม่ใช่ปลา
แม่งเหมือนมันมาจากเรื่องอะไรวะคุ้นๆอ่ะ
อ๋อ กูรู้แล้ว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 
ไดโนเสาร์
หมา
บอส
กูรู้แล้วมันเพี้ยนมาได้ไง
กันไง
ก็มันวาด
เนสซี่
อยากเป็นหมา
ไอ้เนสซี่
ไอ้มึงยังรู้จักเนซี่เนซี่มันมันต้องเป็นนั่นไม่ใช่เหรอ
นี่เนซี่เนซี่
เนซี่มันต้องเป็นขากีบคีบไม่ใช่เหรอวะ
ไอ้เนสซี่มันใส่ตะกร้อเนี่ยโคตรแย่เลยเฮีย
เออแล้วนี่ตัวคุ้นๆมาเหมือนอะไรสักอย่างเหมือนเคยเห็นสักอย่าง
เนซี่ใส่ตะกร้อใส่ตะกร้อเข้าปาก
ไอ้ ตัวเฮียวะเนี่ย
ใส่ตะกร้อเข้าปาก
มันไม่เหมือนเนสซี่อะ
ไอ้
เหมือนตัวเหี้ย
ทำไมต้องมีตะกร้อข้อปากกูงงตรงเนี้ยมาต่อเลย
เหมือนตัวเหี้ยมากกว่าแต่กูว่า
เออ
ไหนดูของเสียดิ
น่าอะไรน้องราชบุรี
ด้านไอ้เหี้ยแล้วมันเอาเองเลยโคตรเหี้ยเลยสัตว์เนี่ยกูเต็มที่แล้วกูทำได้แค่นี้
ด้านไงกูว่าเลย ราชบุรี ความได้แค่นี้จริงวะ
อะไรวะล่าวันนี้กูไม่ตามข่าวเหรออ๋อกระสือไม่มีไส้นี่เหรอ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหลังไมค์หลังไมค์แล้วกันหลังไมค์เออกระสือไม่มีไส้
โอ้น้องกูกลายเป็นกระสือไม่มีไส้
ไออะไรวะเนี่ยอ๋อไอ้นี่
โอ้ย
แล้ว
อ๋อไอ้นี่นี่เอง
เสียมันยากเกินกูทำไม่ได้
ไอ้นอนนอนแบบนี้ กูว่าแล้วตัวกู
กูว่าแล้ว
แล้วกูได้วาดตัวเองด้วยนะ
ว่างงๆตัวอะไร ลม ลมเป็นคนที่ชอบ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้บอสเราเป็นคนที่ชอบมาเอเย
เดี๋ยวนะ อ๋อไอตัวนี้นี่เองโอ้โนนี่วาดเองนี่โอ้โหน่ากูว่าแล้วตัวอะไร อ่ะต่อไป
เยอะ
ต่อไปชอบสีอ่ะคอนเทนต์แล้วอันเนี้ย
ก็มันบอกกระสือไม่มีไส้ก็เลยใส่โครงกระดูกไปให้นิดนึงแล้วกัน
สีดู โอ้โห
สีดูหุ้ม
สีดูวุ่มแล้วมา
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหมึงวาดตรงๆนี้เหรอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแย่
วาดตรงๆนี้เหรอ
ไอ้เหี้ย
งั้นถ้ามอง
โอ้ยเหี้ยเลย
ถ้ามอง
อ๋อ
โอ้ถ้ามอง
อ๋อมันมาแบบนี้
โอ้ขี้ปากหวอ โอ้ได้กูว่าแล้วของใคร อ่ะเติมไปเลยมันอุนจิ
เหี้ยอะไรเนี
โอเค นิว่เทิร์นอ่ะจบแล้ว
ย
เอาตรงไปเหรอตรงไปเหรอตรงไปเหรอ
ตรงไปไอ้
น้องไม่วาดยากสัตว์เลยอะ
ตรงไปเหรอตรงไปเหรอ
อ่ะต่อไปอะไรอ่ะ
เชี่ยเอ้ยโทษทีนะโทษทีนะพอดีเป็นอะไรเป็นคนตรงๆเลยไหมโทษที